เรียบร้อยน้ำเงินโหวตผม เฮ้ย กดโหวตกดรายงาน
สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์ sub กันด้วยนะครับผมเย้ฮ่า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 
นักต้มตุ๋นเยียวงันสินะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ และในวันนี้เราอยู่กันใน Super Sus กันอีก เช่นเคยนะครับทุกคน และในวันนี้ก็กลับมาอัดได้สักทีนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างนะครับทุกคนติดเรียนด้วยเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะครับทุกคน เพราะว่าติดเรียนด้วย แล้วก็ไม่ว่างมาอัดคลิปให้ด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่วันนี้ว่างแล้วมาอัดตัวละครตัวใหม่กันดีกว่า นักต้มตุ๋นนะครับทุกคนก็ณขณะนี้นะ มันลด 83% ก็ถ้าเกิดเราใช้คุกกี้ซื้อก็อยู่แค่ 8,999 บาท ส่วนดาวก็ 99 บาทนะทุกคนก็ค่อนข้างถูกเลยนะ ก็โอเคนะครับผมความสามารถของนักต้มตุ๋นนะครับทุกคน ก็คือสามารถปาดแล้วปาดได้ปกติเลย แล้วก็สามารถก๊อปสีของคนอื่นได้เหมือนกับ spy แต่ว่านั่นจะแตกต่างตรงที่มันไม่ได้ก๊อปไปฆ่าครับทุกคน มันจะก๊อปมากดโหวตนะครับทุกคน ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดเราก๊อปสีใครแล้วเราไปปาดแล้วเรากดโหวตเองเนี่ย มันจะเป็นสีของคนที่เราก๊อปสีมานะครับทุกคน คือคนที่เราก๊อปสีมาเนี่ยจะเป็นคนกดโหวตประมาณนี้ ก็โอเคจะเป็นยังไงก็ขอบคุณสำหรับ 800 sub ด้วยนะครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณมากๆสำหรับ 800 sub โอเค ก็ตัวละครนี้จะเป็นยังไง ไปดู
อุ้ยนี่มันกิ้งก่าโอไซดอนกิ้งก่า
<laughs> อะไรขึ้นเก่าเสร็จแล้ว โอเคมาจะได้เป็นหรือไม่นั้น มาครับทุกคนนักต้มตุ๋นนั่นเอง มา ได้เป็นกับสีน้ำตาล
โอ้ปะโถ
ใส่ชุดสวยงามซะด้วย โอเคไหม ก็ไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้น นี่ผมก๊อปมาแล้ว เอ้า โอ้โห เพื่อนเพื่อนนายไปฆ่าคนที่ก๊อปเนี่ยนะเพื่อน โอ้โห ไม่เป็นไร เราก๊อปสีส้มก็ได้โอเค
ไป
เราก๊อปสีส้มมาแล้วทุกคน เนี่ยครับผมเห็นไหมสังเกตปุ่มรายงานเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีของคนที่เราก๊อปนะครับทุกคน สมมติผมจะปาดสีน้ำเงินนี่
Nope.
ปาด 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 ไม่ปาดแล้วก็ได้อะไม่ปาดแล้วก็ได้ เอ้ยไม่มีอะไรเพื่อน ไม่มีอะไร
เยอะจังว่าไอ้
พูดไป
เยอะชิบหาย
ไอ้น้ำเงินเป็นจอมเขมือบไอ้น้ำเงินเป็นจอมเขมือบไอ้น้ำเงินเป็นจอมเขมือบเขมือบต่อหน้าต่อตาผมเลย คนโหวตน้ำเงินน้ำเงิน
หัวสีเขียว
น้ำเงินจอเขมือบ
เป็นจอมเขมือบเขมือบต่อหน้าต่อตาผม
มาเร็วเมื่อกี้มันวิ่งหนีผมนะ
เดี๋ยว
เรียบร้อยน้ำเงินบทผม แต่ไม่ได้ปาดโอเค
เป็นอะไรคะอีแดง
ตรงกลาง
อะไรไงคะอีแดง
โอเคอันนี้ผมจะก๊อปสีแดงมาแล้วกัน รอ10 วิแล้วกันเดี๋ยวค่อยกด โอเคเพื่อนดีมากสีชมพูนี่แหละมาผ่านชมพูนี่แหละ เฮ้ย กดโหวตกดรายงานอ่ะ
โอ้โหโอ้โห ไปยาอ่อน
ยังไม่ได้รายงานเลย
ให้เวทมนต์กัดกิน
รีบกดไปไหนดีรีบฆ่าเถอะ
ตัวเอง
ให้เวทมนต์กัดกินคุณ
ไม่นะทุกคน โอเคครับทุกคน <laughs> คือรอบเมื่อกี้ตอนที่ผมเล่นนะผมไม่ได้กดโหวตใช่ไหมแล้วผมก็ไม่มีบัตรแล้วด้วยแล้วผมก็เลยลองกดเล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะได้เป็นผมก็ไม่ได้เป็นอยู่ดีครับทุกคนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยนะครับก็ขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้กด โหวตนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมากดโหวตให้แล้วกันนะทุกคนก็รอบัตรก่อนนะครับผมยังไม่มีบัตรเลยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกัน